จงใช้ชีวิตนะคะจากฐานของใจที่ดีเสมอนะคะถ้าเกิดคุณเริ่มจากตรงนั้นก้าวแรกของชีวิตของคุณเริ่มต้นนะคะที่ดีแบบนี้แล้วนะคะชีวิตคุณไม่ต้องไปกังวล คุณจะได้ตัดความกังวลอนาคตไป เพราะคุณสร้างนะคะด้วยฐานใจที่ดี คุณก็ไปรับเรื่องดีๆ แม้เหตุการณ์สถานการณ์ผลลัพธ์มันจะนะควบคุมไม่ได้ แต่สุดท้ายคุณก็ยังนะคะตั้งมั่นอยู่กับฐานใจที่ดี ฐานใจที่ดีเป็นยังไงนะคะฐานใจที่ดีก็จะเป็นเรื่องราวของนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะทำงานทำธุรกิจนะคะหรือนะคะดูแลนะคะคนในครอบครัวก็นะคะทำจากประโยชน์ของทุกๆฝ่ายไม่ได้หวังประโยชน์ของตนเองเพียงแค่คนเดียว นั่นก็คือไม่เห็นแก่ตัว ตั้งมั่นในตรงจุดนี้นะคะคนเป็นประโยชน์ของทุกๆฝ่าย